ครับสวัสดีครับ วันนี้มาทั้งต้มน่องวัวครับแล้วก็ไอ้ สิมาผัดหมู คล้ายๆกับผัดเปรี้ยวหวานครับแต่ว่าบ่ได้ใส่บักนัดเนาะ รวนกระเทียมให้หอมครับผม เดี๋ยวจะหน่อยมาใส่หมูแล้วก็ปรุงหมูครับค่อยใส่ผักของเราลงไปนี่ครับ กับแครอท นะครับใส่หมูเลยเนาะ ผัดแต่ว่าบ่ได้ใส่พริกครับเพราะว่าเฮ็ดให้ซีโน่กินนำ
พี่น้อยกินไปเก็บก่อนนี่ ซื้อมาแล้วบ่กิน ให้กินเบิด
แต่สิกินบ่บุ
เอาไปเก็บก่อน
เอาเดี๋ยวมาใส่นะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งครับ นี่ครับถ้าเป็นน่องวัวเด้อพี่น้องต้มเรียบร้อยครับสี่สิบกว่านาทีเดี๋ยวมาซอยครับผม หมูน่าสิเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ผงนัวเลย ตบด้วยนี่ครับ รสดี เดี๋ยวฝากไปยานเข้มด้วยพี่น้องเพราะว่าที่ใส่ผักลงไปอีก ซอส น้ำมันหอยครับ น้ำปลานิดๆ จะน้อยก็เอาผักลงนะครับ น้ำตาลหยอด นิดหนึ่ง โอเคครับแครอทสุกยากใส่เลย เดี๋ยวหาฝามาก่อน เดี๋ยวหาฝาปิดไปก่อนนะครับหยอดน้ำลงไปน้ำ จักหน่อยครับปิดฝาเลยเนี่ยตอนนี้น้ำมีแล้วครับเพราะว่าหยอดน้ำแครอทเขากำลังสีไก่สีโอเคแล้วใส่เห็ดใส่อันนี้ลงไปเลย ตักใส่อ่อม นะครับเดี๋ยวมาปิดฝาไว้พี่น้อง ยามเขาไอ้นี่เขาค่อยหยอดน้ำมันหอยลงไปอีกหน่อยหนึ่งครับเพิ่มความหอมของผัดเขา ผัดผัดหมูนี่มันสิคล้ายๆกับผัดเปรี้ยวหวานครับคันใส่บักนัดลงไปก็เป็นรสชาติเดียวกันกับเปรี้ยวหวาน แต่สิบ่มีรสเปรี้ยวเนาะเพราะว่าบ่ได้ใส่บักนัด มาปิดฝาอบไปอีกครับมัน รอสุกแล้วก็ซีมเบิ่งครับรอผักเฮาอันนี้ แล้วก็ซีมเบิ่งว่าขาดหยังค่อยปรุงเพิ่มนะครับน้ำมันหอยตบท้ายครับ เพิ่มความหอมเนาะของผักของหมูออกมาแล้ว เพิ่มความหอมหน่อยนึงครับ ปิดไฟเลย เป็นอันเรียบร้อยครับผมผัดเฮา เราได้เห็ดสุกครับผมเห็ดสุกก็เอาเลยเพราะว่าแครอทเราใส่ก่อนเนาะของมันสุกยาก เด้เป็นถั่วนี่เด้อพี่น้องใส่ถั่วนี่ลงไป ซีมเบิ่งแล้วครับบ่ขาดหยังแซ่บ พร้อมเสิร์ฟ รอเมนูอ่อม นี่ครับเบิ่งไกลๆเลยโอ้สีสันครับ นะครับมาซอยเลยพี่น้องเอ้ยคุณ อืม ครับ น้องวัวน้องวัวบางทีละโอ้ยเอาจากสีได้บ่ จังสันโดดพี่น้อง นี่หากันนี่มันครับ อืม เป็นดอกเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิมาแบ่งไว้จิ้ม แจ่วน้ำอยู่ครับจักหน่อยเนาะ นี่ครับใส่หม้อเลยพี่น้องหลังจากซอยแล้วครับ นะครับขั้นตอนนี้ใส่ผักเลยพี่น้อง นี่มีซ้ำนะครับผักอีเลิศในต้น ผักซีลาวครับ กับลูกโดด ปิดไฟเลยพี่น้องได้การแล้ว ต้นหอมครับกับผักขะแยะ ต้นหอมกับหอมเปรี้แม่นละหอมเปรี้ครับมันเป็นผักขะแยะ อืมหอมครับบัด ตบด้วยข้าวคั่ว เพราะน้ำปลาแดกเขาใส่แล้วครับ อืมหอมเติมเลยพี่น้องเห็นบ่ล่ะ เนี่ยโอ้ พร้อมเสิร์ฟนะครับสีสันผัดของเฮาครับผม น่ากินว่าพี่น้องตักแบ่งไว้แล้วครับ เดี๋ยวมาตักเสิร์ฟด้วย นี่ ออมใส่น้ำปลาแดกครับข้าวคั่วหยอดหอมๆใส่ผักหอมๆครับโอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟครับ นะครับสีสันครับ สีสันต้มอ่อมน้องวัวครับน้ำปลาแดกหอมๆแต่ว่าย้ำนะครับบ่ได้ใส่ไอ้ ใส่มะขามเปียกเด้ออ่อมน้องวัวครับใส่แต่หัวข่าแล้วก็ หอมหัวใหญ่ครับแล้วก็พริกสดทุบๆหน้าใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดซ้ำนั่นครับน้ำปลาแดกเราปรุงรสธรรมดา ครับผัดเฮาสีสัน น่ากินว่าพี่น้อง
อยากกินบ่ครับ
ผัดเจ้าเกรา ในผัดหมูครับขันใส่อันนี้ลงไปเป็นผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยขันใส่ นัด นี่ครับที่เด็ด จิ้มแจ่วครับผม แซ่บๆในกันครับ สดร้อนๆไปมักพริกใส่อีกก็ใส่ลงไปนี่ครับมักจ้ำก็จ้ำแจ่วไป ครับแซ่บๆครับจักแก้วกัน นี่ครับ น้องวัวใส่เลยพี่น้องเอ้ย
ใส่ดอกมัน
อ่าฮะ คนนี้เดี๋ยวดอกมัน
ดอกบัวบาน
อ๋อสุดยอดครับ
อืม
นี่ครับสดร้อนๆหอมผัก อืม อืม ลูกโดดครับ ทางยังท่านเลิกงานครับได้กินก่อนเสร็จแล้วก็ได้กินเลยนะ กินแล้วฝากไปเบื้องหนัง พอดีพี่น้องถั่วเฮา ยำปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผัดได้พอดีครับ ถั่วบ่เปรี้ยวแห้ง แครอท ก็ถือว่าพอดีครับแครอทอยากเปรี้ยวอยู่หน่อยนึงแต่ว่า พอถึงยำถั่วน้ำก็พอดี
เราต้องใส่น้ำตาล
หืม ใช่
แม่พัด
ใส่ ใส่น้ำตาลอยู่แล้วพี่น้องหน่อยหนึ่ง เข้าความหวานขึ้นมาในผักในอันนี้ครับ หน่วยแดงๆ ความหวานไม่ได้พริกด้วย อืม หวาน นี่พี่น้องเลย หากล้วยบ่เขาเอื้อน
อืมก็ยังเล็บมันเลย
อืมบ่ หากล้วยใส่มัน ใส่หากสุด อืม
มันก็คือหนองหมด
ก็น้องว่าใส่ขึ้นหน่อยอย่างน่าสนนะ ก็น้องว่าจะเห็นเนี่ยละ โดดใส่น้ำ ผมแพ้มาเพียกใส่น้ำกันได้ครับ เพียกผงเทใส่ ผักเขายังบ่ทันหลายเท่าใด มันก็เลยบ่อันนี้ครับ คันผักอันนี้ได้หลายผักอีเลิศหลายๆคือสิคัก แต่ใส่ผักชีลาวเข้าไปก็หอม หลังเลิกงานครับ เจโน่ไปเตะบอลทันมา โทรศัพท์ไปโทรศัพท์มันวะ
อืม
อืมหมาเห่า ก็จะโทรศัพท์มัน
ลูกสาวมันเอาไปนั่น
ความหวานความหอมออกกับเห็ดกับอันนี้ครับ ก็น้ำมันหอยน้อยๆความกรอบก็คือออกกับถั่ว
หนักตูดหนักตูดหนักตูดเลย หนักตูดเลย มาหม่ำไหม มาหม่ำข้าวไหม พี่จีโน่ไปไหนพี่จีโน่ จะมาหม่ำข้าวให้หน่อยลูก จะกินหม่ำหม่ำไหม
หืม
สวัสดีครับ
หืม
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม กินเป็นไหมคะต้มน้องวัว จะกินต้มน้องวัวไหมครับ กินต้มน้องวัวไหมครับ จะกินต้มน้องวัว
ครับลูกโดดใส่น้ำ อืม
อืม สวยกว่า
ว่าถึงต้องกินกับข้าวเหนียวครับแซ่บ ข้าวเจ้าก็หมด แซ่บคือเก่า ข้าวเหนียวต้องจ้ำเนี่ย อืม
ตักข้าวหลาย มันยังทัน
ฮะ ข้าวเที่ยงเลย ว้าอยากมีผักคือบ้านเฮาเด้เนาะ ครับ ลูกโดดยัดใส่น้ำพี่น้อง อืม อากาศข้างนอกหญ้าเริ่มสิขึ้นแล้วครับถือฝน มื้อสองมื้อ หญ้าเริ่มแล้ว ใกล้สิขึ้นแล้ว
แล้วรถมันมาเบิ่งให้บ่
หืมมื้ออื่นค่อยไป
ก็บอกเอาหล่อไปมันเปลี่ยนนำ
เอามาดิล่ะเดี๋ยวแปดพัน เปลี่ยนเองก็ได้มั้ง
ว่า เปลี่ยนยามใดก็จมยามนั้นเนาะ
อ๋อเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเนาะ
มันไปยืนเบิ่งอยู่ได้ล่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยสิได้เปลี่ยนล้อรถอีกคือเก่าครับ เปลี่ยนผู้เดียวคือเก่าน่ะ บ่ได้ไปจ้างเขาจ้างเขาเจ็ดแปดพัน
เจ้าหิมะแล้วมีแต่ฝน
หืมเดี๋ยวได้หามันตกมาไปใส่ได้บ่
บ่มีแล้วมีแต่ฝนเบิดแล้ว
โรงพยาบาลก็ยังมี
มันล้างออกเบิดแล้ว ฝนเบิดเลยสองอย่าง
จริงๆน่ะมันมันเข้าหน้าร้อนอยู่พี่น้องช่วง เริ่มใกล้กำลังสิได้ลุ้นว่าไปตกปลาไอ้ไส้เดือนแล้ว ก็เสียบไอ้สโนว์มาลงอีกที่มามาลงอีก
ลอง
วางสองสามมื้อครับ
ปิดท้ายมาซื่อๆ
ลงทรงถ่ายมาจาก ก็ฝนไอ้เริ่มมาอันนี้ละ เริ่มมาไล่สโนว์ละ
บีบ่หันยังเปลี่ยนล่ะ
ยัง
หล่อรถ
ให้เปลี่ยน
อ๋อมันขึ้นความทรงจำเนาะ
เขาก็ให้เปลี่ยนแต่วันที่สิบห้า ตัวเองวันที่ใด ยี่สิบบ่ เลยมาหามือเนาะ เนาะพี่น้องเดี๋ยวคุ้มสดให้มาทำ เหลืออยู่บ่หลาย ในหมอเหลือหลายครับให้พอแล้ว เนี่ย แซ่บๆ อืมอร่อยครับพี่น้อง เรียกบ่หลายตอนนะครับเดี๋ยวสดให้หมดแซ่บ กับจิ้มครับผมตัวนี้ขันจิ้มบ่หมดค่อยไปลงหม้อก็ได้ครับ ลงเป็นใส่กับคือต้มเลยนะเพราะมันเหลือหลายครับโอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่แซ่บๆ